สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูต้นมะพร้าวที่ทำบอนไซไว้นะครับ ส่วนต้นนี้ ทำไว้อยู่ประมาณ2 ปีได้นะครับ สังเกตจากใบที่มัน เป็นใบจริงแล้วนะครับ ต้นนี้ ก็ปลูกนานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ไม่ได้แต่งเลยนะครับ เพราะว่าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลย พอหลายเดือนผ่านไปนะครับ ต้นที่ไม่ได้แต่งนี่ก็จะยาว มันจะยาว ก้านมันจะยาวนะครับ ถ้าเราไม่แต่ง เนี่ย ต้นจะสูง แต่ดูกะลาเขานะครับ ดูรากของต้นเขานี่ก็ยังเดินดีอยู่นะครับ เนี่ย รากนี่จะออกมาใหม่นะครับ ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้นะครับผมไม่ได้ตัดแต่งแต่อย่างใดนะครับ เราดูกะลาด้านใน ก็ยังแข็งอยู่นะครับ ซึ่งเป็นมะพร้าวน้ำหอม คือธรรมชาติของมะพร้าวนี่เขาจะ ก้านเขาจะยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะแต่งยังไง พอเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งหรือว่าสักหลายเดือนขึ้นไปนี่เขาก็จะกลับมายาวเหมือนเดิมนะครับ ก้าน จะไม่เตี้ยนะฮะอาจจะเป็นยาวขึ้นไป เนี่ย แต่ถ้าเราแต่งอยู่สม่ำเสมอนะครับ ขยัน กรีดหรือว่าขยันตัด จะพวกใบ ที่เขาออกมานี่ให้แต่งให้ดีๆก็เขาก็จะเตี้ยนะเขาก็จะเตี้ยอยู่ประมาณนี้ ซึ่งต้นนี้ก็ขาดการดูแลนะครับ แต่ก็ดูทรงก็อยู่ดีนะครับ ถ้าเรา บำรุงแล้วว่า รักษาเขาดีๆนี่ เขาก็จะกลับมาเตี้ยแล้วก็ สวยเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าดูจากรากตรง โคนเนี่ย รากเขาเนี่ยออกมาเต็มเลยนะ ถ้าเรามีผ้าอะไรคลุมสักหน่อยนี่ก็เขาก็จะออกมา เต็มนะ ซึ่งอันนี้ก็ลงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าเราไม่รักษาหรือว่าเราไม่ตัดใบ มันก็จะยาวอย่างนี้นะครับ นี่คือธรรมชาติของมะพร้าว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เอามาให้ดูถึงการไม่ดูแลรักษา ก็ลากันแต่เพียงแค่นี้นะครับ